1,700
ขอหมอหน่อยขอหมอหน่อยก็จอนเอง ก็จอนกลับมาแล้ว ก็จอนไม่ damage เลยนะ
โอ้ยมิกกี้เมาส์เดี๋ยวกูยี่แปดแล้ว
อย่าลืมหมอนะหมอเยอะ
Thanking you. Appreciate ya. They almost got me there.
Cancel.
หน้าไฟโดนครับหน้าไฟโดน
Got an EED plate! Cancel that!
โดนอะไรวะโอ้โดนรถถัง ติดคอ
Come on! On your feet!
อืมนะ โดนดิ ซ้ายเยอะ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 มาก ริมน้ำเยอะจ้ะ
Take her down! See ya!
โอ้โหเยอะ โดนอะไร
Hostile down!
โอ้เยี่ยมเข้ามายิงกูใน site เลย site หนึ่งโดนใน site โดนใน site โดน สองโลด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  กลับหน่อยครับใครอยู่ด้านหน้ากลับมาเคลียร์ใน site หน่อยเร็ว ในหนึ่งอ่ะ สองเคลียร์สองเคลียร์สองเคลียร์
Thanking you! Evasion device placed!
รถเข้าสองรถเข้าสอง หนึ่งมีสองน่าจะมีคนสองน่าจะมีคน สองโลสองโล สองอยู่ตรงไหนอ่ะสองมันอยู่ตรงไหนอ่ะ อุ้ยสองเยอะจัด ในไซส์สองเยอะจัด
Reloading! Appreciate ya!
โอ้โหนอนเลยนะลูกพี่
Never mind.
หนึ่งเยอะมากหนึ่งเยอะมาก แต่
Emergency reinforcements deployed.
อ๋อ
Artillery barrage ready.
ซ้ายโถงซ้ายโถงคอนเทนเนอร์
ขอเอ็นจี
ซ้ายขาว คอนเทนเนอร์ขาวสูง
ขอหมอกับ engineer เพิ่มหน่อยพี่ขอหมอ engineer เพิ่มหน่อยได้ปะ พี่ชายขอหมอ engineer เพิ่มหน่อยครับพี่ รถเกิดมาซ้ายรถเกิดอ้อมซ้าย
Enemy transport marked.
อุ้ยทนายโคตรเยอะ
ฝั่งไหนเข้าอ่ะฝั่งไหนเข้าอ่ะ รถเกิดเข้าขวารถเกิดเข้าจากขวาไอ้ซ้ายไปเยอะ
EED down.
ซ้ายสอง รถเกิด จะแตก มีคนเข้าซ้ายหนึ่งไปแล้ว
แตกแล้วแตกแล้ว
ไปกับรถเกิดเลยเข้าซ้ายแล้วเข้าซ้ายแล้ว เคลียร์ยัง สวยเคลียร์หมดแล้วเคลียร์หมดแล้ว เฮ้ยเหลือหนึ่ง
ยังไม่หมดยังไม่หมดกระพริบอยู่ยังไม่หมด
Providing aid.
ชั้นสอง กดอาวุธแล้วชั้นสองกดอาวุธแล้ว ขึ้นเลย
ชั้นสองโดนใบชั้นสองโดนใบชั้นสองโดนใบ
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว ฝั่งไหนเยอะครับฝั่งไหนเยอะ
Strategic beacon ready to deploy.
ตีโหลดตีโหลดตีโหลด มีทีแล้ว รถเข้ารถเข้าขอ engineer หน่อย ไม่มีรถ
ต้อง engineer ต้อง engineer ขอ engineer เพิ่มหน่อยพี่แอสเซาค่ะพังรถไม่ได้น่ะท้ายตารางเล่นแอสเซาอยู่น่ะ คิวก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้
รถแดงแล้วรถแดงแล้วเดี๋ยวหมด
ไอ้เขียวหมดเขียวหมดเขียวหมดตามหน่อย
โอ้แต่อีกที่เรื่องขวาบ้าน เฮ้ยตรงอันนี้ตรงหน้าโกดังตรงไอ้บ้านเล็กอะตรงบ้านเล็กอะ คลังสินค้าหลังบ้านหลังไซต์เราคลังสินค้าหลังไซต์ข้าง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 อันนี้ข้างข้างโกดัง มันถมซ้ายมาเยอะมันถมซ้ายมาเยอะ ไอ้ยมันถมขวามาเยอะมันถมขวามาเยอะ โกดังตรงโกดัง
อืม
มันอ้อมขวานะรถอยู่ขวารถอยู่ขวา มันอ้อมขวาหลังตรงโกดังเลย
พอ
หาคนไม่เจอเลยอะ คนอยู่ไหนหมดอ่ะ ช่วยบอกหน่อย อืม
เกิดไหวแล้วเอ้ยยังไม่ได้วะ
ขอตุ้มหน่อยครับ
เกิดไหว7 วิเกิดไหว7 วิลงบาลาดหน่อยลงบาลาดหน่อย
กิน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 เลย
อย่าโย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  มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย แกวนรอบบ้านได้ปะล่ะรถอะ เออให้เฟรมรอบให้พลไอ้เฟรมวนรอบบ้านไป
โอ้ยเฮียคนเนาะคนอยู่ตรงถังขยะหน้าไซต์
เฮ้ยยิงหน่อยดิยิงหน่อยดิในบ้านให้ข้างบ้านให้เต็มหมดหน่อยยิงหน่อยดิเฮ้ย
เกิดไวไปยังอ่ะเกิดไวไปยังอ่ะ มา
Thanking you.
โอเคโอ้ยเฮียโดนอีกแล้วไอ้สัส
That was a close call.
ของมัน เกิดมันตายเกิดมันตาย
เกิดใหญ่แตกเกิดใหญ่แตกเกิดใหญ่เขาแตกแล้ว
Cancel that.
เขาปักเกิดใหญ่ไว้ซ้ายแมปเว้ย
เฮ้ยหลังไซต์เว้ย
เฮ้ยเขาเบิกรถเขาเบิกรถเขาเบิกรถ ตะเบิดตะเบิดยิงรถก่อน ยิงรถก่อน
คนอยู่ไหนอ่ะ
EED down!
คนไปไหนหมดอ่ะ เฮ้ยโกดังโกดัง คนหายไปไหนหมดวะ โอ้โดนสนาย คนหน่อยเฮ้ยชุบหน่อยดิสนายหอคอยฝากเคลียร์หน่อยดิใครมีสนายอ่ะ ตรงหอคอยอ่ะ โอ้
ผมเบิกได้เดทอย
ยบ้านหน้าแล้ว บ้านหน้าชิดมาแล้วบ้านหน้าชิดมาแล้ว
Requesting artillery barrage! Over!
ใช่อยู่ลงบาลาน
Copy. Vehicle drop to target location. Strategic beacon deployed.
เอาหมอไม่ชุบให้กูรั่วเลย หมอไม่ชุบปะนึง เกิดไว้60 วิ1 นาที
เฮ้ยบ้านขวาบ้านอยู่ด้านซ้ายเลยอยู่บ้านซ้ายอยู่บ้านซ้ายเยอะมากอยู่บ้านซ้ายเยอะมาก อยู่บ้านซ้ายเยอะมากคุณเจ็บ ที่ไหนวะ
Roger that. Artillery barrage incoming.
Want an EED, please!
ลงบาลานใครไม่แต้มลงบาลานอีกได้บ้างใครไม่แต้มลงบาลานอีกได้ไหม ลงไปเรื่อยๆเลยลงไปเรื่อยๆเลยเขาทำอะไรเราไม่ได้แล้วเนี่ย
เอ้ยรถแบบรถสายหน้ากู ขอลงนู้ก่อนได้ไหมไม่มีแต้มไม่ลงนู้ ขาดพันเดียวได้นู้ก่อน
Deployed.